สวัสดีครับเนชั่นทันข่าวค่ำพบกับผมยุคนชนข่าว หลังจากเมื่อวานนี้เราบอกกล่าวกับคุณผู้ชมนะครับว่าระวังให้ดีเพราะวันนี้ไข่ราคาปรับขึ้นนะครับคุณผู้ชมครับแต่ยังพูดไม่ทันขาดคำนอกเหนือจากไข่ยังมีสินค้าอีกหลายรายการนะครับที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นณขณะนี้อย่างน้อยๆก็คือเมนูพื้นฐานที่เวลาเรานึกว่าจะทานอะไรไม่ออกแล้วและคิดว่าราคาค่อนข้างถูกอย่างบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหรือว่าปลากระป๋องตอนนี้ก็เตรียมที่จะปรับขึ้นราคาอีกแล้วส่วนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับที่มโนอยู่ในโลกสวยว่ามีบางเจ้าขายได้แปดสิบบาทต่อฉบับนั้นมาวันนี้ยอมรับกันอย่างตรงไปตรงมานะครับว่าไม่สามารถที่จะขายได้ ก็ทำให้นึกถึงคำกล่าวของครูปรีชาว่าความจริงก็คือความจริงยิ่งตอกย้ำให้เห็นถึง ความล้มเหลวหรือเปล่าในการแก้ไขปัญหาสลากกินแบ่งเกินราคาของดร.เสกสกลก่อนหน้านี้แม้ว่าวันนี้จะไม่ได้อยู่ในตำแหน่งแล้วก็ตามส่วนคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมวันนี้มีความคืบหน้าเป็นประเด็นดราม่าของหมอ